สิ่งที่ผมอยากจะบอกสั้นๆนะครับถ้าเราจะทำคอนเทนต์ ในกลุ่มนี้ เราต้องทำให้ น่าอะไรดีครับ น่าอะไรดีครับ น่าสนใจน่าอะไรอีกครับ ครับน่าติดตามน่าอะไรครับ น่าจดจำน่ารักอ๋อ โอเคนะครับให้หน้าแล้วหน้าอะไรล่ะนะครับผมแบ่งให้3เฟสนะแบ่งให้3เฟส เฟสที่1ถ้าเราอยากขายดีในอุตสาหกรรมนี้เนาะนะครับอย่างแรกครับบนโลกออนไลน์ นี่เดี๋ยวใครสนใจออนไลน์เนี่ยคุยพี่บ๊อบได้เลยนะครับ ในโลกออนไลน์เราต้องยั่ว ให้ น่ากิน ถูกไหมถ้าเป็นร้านอาหาร คุณต้องยั่วให้คน เห็นแล้ว น่ากินเห็นแล้วน้ำลายใสเอ้ยน้ำลายไหลเห็นแล้วน้ำลายสอเห็นแล้วโอ้โห ถูกไหม ถ้าไม่น่ากินเราซื้อไหม เรามาไหม ไม่นะถูกไหม เพราะฉะนั้นอย่างแรกทำคอนเทนต์ให้น่ากินไม่ว่าเป็นรูปถ่าย คลิปวิดีโอ ถูกไหมหรือแม้ทั้งการไลฟ์ต่างๆนะครับน่ากินพอไหม น่าอะไรครับ น่าไปสถานที่ท่องเที่ยวที่พักโรงแรมคุณจะถ่ายวิวแบบไหนอ่ะคุณจะทำคอนเทนต์ในมุมไหนอ่ะ เขาถึงเห็นแล้วเฮ้ย น่าไปว่ะ น่าไปจองมุมนี้ว่ะ น่าจะไปนั่งคาเฟ่นี้ว่ะ ถ้าไม่น่าไปถึงแม้ คาเฟ่เราดีที่สุดในย่านนั้นแต่เราไม่สามารถนำเสนอคอนเทนต์ให้คนรู้สึกว่าน่าไป ขายได้ไหมครับ คนไปไหนครับ ที่อื่นไปข้างๆแน่นอนเพราะต้องทำให้ น่าไป แล้วถ้าเราไม่ได้เป็นของกิน เราไม่ได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวล่ะเราเป็น supply chain ของ HoReCa เราต้องทำให้ น่าใช้ ของเราน่าใช้ยังครับ ทำให้ ร้านอาหารเขาเห็นของเรา เขาน่าเอาของเราไปใช้ไหมโรงแรม เขาเห็นบริการ เห็น service หรือเห็น product ของเรา แล้วเขาน่าหยิบน่าเอาไปใช้ไหมครับ ถ้าไม่น่าใช้เขาจะใช้ไหมครับ ไม่ใช้ถูกไหมเพราะฉะนั้นอย่างแรกต้องทำให้น่า กินน่าไปและก็น่าใช้บนโลกออนไลน์ บนโลกออนไลน์นะครับ นั้นเฟสที่1นะครับ เฟสที่1เสร็จแล้วเราไปต่อครับ น่ากินน่าไปน่าใช้ in case ไปแล้ว in case ซื้ออาหารมาแล้ว ยังไงต่อครับ กินเลยไหม ถ่ายก่อนคำถามคือน่าถ่ายไหม อ่ะถ้าเราสั่ง Delivery มา ถ้ามาดูไม่ดีถ่ายไหม ไม่ถ่ายมันบริบทของตรงนี้อาจจะต้องทำแพ็กเกจหรือทำอะไรส่งไปปุ๊บเฮ้ยมันต้องถ่ายภาพ หรือแม้กระทั่งมาร้านอาหารก่อนคุณเข้ามานั่งก่อนอาหารจะเสิร์ฟคุณถ่ายอะไรครับ บรรยากาศ โดยรวมโดยรอบ มีองค์ประกอบเหล่านี้ไหมมีมุมให้ถ่ายภาพมีมุมให้ถ่ายวิดีโอมีมุมให้ไลฟ์ จน เกิดการแชร์หรือเปล่า ถ้าไม่น่าถ่ายสิ่งที่ตามมาคืออะไรครับ
ไม่รู้จัก
feeling อ่ะมันเป็น feeling ของอารมณ์ถูกไหม mood and tone ก็ต่างกันแหละ สมมุตินะนึกภาพตามผมนะ ทำในออนไลน์ดีเลย นะครับน่ากิน น่ามาน่าไปเนาะสมมติมาแล้วแต่มาเจอบรรยากาศที่มันไม่เหมือนกับในคลิปวิดีโอไม่เหมือนกับรูปภาพเกิดอะไรขึ้นครับ ไม่ตรงปก ไม่ตรงปกดีไหม ดังไหม เอาให้ชัดดังไหม <laughs> ดังเลยคราวนี้ถูกไหมตรงปกกับไม่ตรงปกเดี๋ยวถ้าไม่ตรงปกไม่ตรงปกนี้ดังกว่านะครับแต่ดังในทางที่เสียถูกไหมเพราะฉะนั้นครับ เราต้องวางแผนทำคอนเทนต์ ให้น่าถ่ายทีนี้คอนเทนต์มันไม่ใช่แค่รูปภาพไม่ใช่คลิปวิดีโอเนาะมันคือบริบทต่างๆของธุรกิจของเราของร้านของเราของโรงแรมของเราถ้ามันน่าถ่ายเขาจะไปต่อ เขาจะกินเขาจะใช้ พอเขากินเขาใช้ เป็นไงครับ น่าแชร์ ถูกไหม ถ่ายภาพเพื่อ แชร์ ทำคลิปวิดีโอเพื่อ แชร์ไลฟ์เพื่อแชร์ถ้าไม่น่าถ่ายมันก็ไม่ค่อยน่าแชร์ถูกไหม ไม่ สมมุตินะ วันนี้เรามาทานอาหารอาหารดีมากเลยอร่อยมากเลย แต่บริการไม่ดี อาหารอร่อยเนาะไปโรงแรมก็ โรงแรมดีวิวดี แต่บริการไม่ดี คำถามคือ เราจะแชร์ไหมครับ สินค้าดี บริการดี แชร์ไหมครับ สินค้าดีบริการไม่ดีแชร์ไหมครับ แชร์เรื่องแย่ๆแชร์ไหมครับ สินค้าดีบริการไม่ดีแชร์ไหม
แชร์แต่ว่าต้องใส่เนื้อหาที่แบบ
เชื่อไหมครับโปรดใช้วิจารณญาณเชื่อไหมครับ
วิจารณญาณ
มันคล้ายเรื่องพวกเราทำเลยสินค้าดีบริการดีเนี่ยมัน take time กว่าคนจะแชร์ เพราะการที่เราบอกว่าสินค้าดีบริการดีเราไม่ได้บอกว่าสินค้าดีหรือบริการดีอย่างเดียวครับมันคือการบอกเครดิตของเรา ถูกไหม มันถูกแนบไปกับเครดิตของเราแต่ถ้าสินค้าดีบริการไม่ดี เกี่ยวอะไรกับเครดิตเราไหมครับ ไม่เกี่ยวเลย เราไม่ได้ฝากเครดิตไปกับสิ่งนั้นเลยเนาะถูกไหม คนก็จะรีบบอกรีบแชร์ เราอยากให้คนแชร์สิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ไม่ดีครับ ดีเพราะถ้าอยากให้แชร์สิ่งที่ดีสินค้าเราก็ต้องดี และบริการต้อง ดีมากๆถูกไหม story แบบนี้เราทำไหมครับ story ไม่ใช่แค่รูปภาพ story ไม่ใช่แค่วิดีโอแต่มันคือบริบททั้งหมดใน ธุรกิจของเรา ผมไม่ได้พูดแบบยกเมฆขึ้นมาผมอยากให้ดูตัวอย่างนี้ครับ มันคือการออกแบบประสบการณ์ ที่ดี ให้กับลูกค้าแบบไหนครับพี่เอก End to end ชอบใช่ไหมชอบ End ไหม ชอบ End ไหม Entertain นะแบบ End to end ถ้าในโหมดบริบทของการตลาดออนไลน์เขาเรียกการทำ funnel เนาะ customer journey customer funnel นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ
ครับวันนี้ก็มาร่วมงานHORECA นะครับก็ขอบคุณอาจารย์วิทย์นะครับให้ความรู้ทั้งเรื่อง storytelling แล้วก็ได้ประสบการณ์จากพี่ชาญนะครับเจ้าของแม่ศรีเรือนนะครับแล้วก็เจอเพื่อนๆนะครับจากหลากหลายวงการนะครับกว่า 20 ท่าน ก็น่าจะได้ต่อยอดธุรกิจกันด้วยนะครับก็ ฝากไว้อยากให้อาจารย์วิทย์จัดแบบนี้ทุกๆเดือนครับขอบพระคุณครับ
ครับผมเอก Something Seven นะครับเป็นผู้ชายทำขนมนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมคอร์ส HoReCa นะครับก็เป็น Business Matching ด้วยนะครับแล้วก็ได้ความรู้ดีๆนะครับจากคนที่อยู่ในวงการก็คือ อาจารย์วิทย์เอยแล้วก็เพื่อนๆอีกประมาณ 20 ท่านนะครับจากหลากหลายธุรกิจนะครับรวมถึงพี่ชาญแม่ศรีเรือนนะครับโอ้วันนี้คุ้มมากนะครับกับเวลาที่ได้มาเจอกันนะครับแล้วเกิด partner ในธุรกิจเกิดขึ้นด้วยนะครับก็อยากให้เพื่อนๆนะครับถ้ามีโอกาสนะครับจัดงาน HoReCa ขึ้นในสำหรับกลุ่มนี้ขอให้เพื่อนๆมาแจมมาร่วมกันดูนะครับ รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนครับ
สวัสดีครับผมดรพงศ์นะครับ ก็วันนี้ประทับใจมากที่ได้มา ในงานของอาจารย์วิทย์โดยเฉพาะตัวอาจารย์วิทย์เองเนี่ย แนะนำให้ผมเนี่ยเอาประสบการณ์ของผมเนี่ยเล่าเป็นเรื่องออกมา เพื่อเชื่อมโยงกับลูกค้ามันก็เลยทำให้ผมเกิดไอเดีย เมื่อกี้ก็ปรึกษากับอาจารย์วิทย์และท่านก็ให้คำแนะนำผมจะเอาประสบการณ์ตรงนี้เอาไปใช้เป็นประโยชน์นะครับขอบคุณอาจารย์วิทย์อย่างยิ่งมากครับสวัสดีครับ